สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox map กระดูกหัก IV นะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้ลงคลิปมาเป็น ประมาณ3 สัปดาห์เลยผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าช่วงนี้นะครับ ผมไม่ค่อยว่างนะเพราะผมสอบแล้วนะ ก็เลยแบบไม่ได้ลงคลิปนะตอนทุกคนปิดเทอมกันแล้วค่ะ ทุกน้องๆพี่ๆหนูๆเพื่อนๆปิดเทอมกันหรือยังครับ ผมยังไม่ปิดเลยแต่ใกล้ปิดแล้วแหละประมาณอีก4 วันก็ได้นะ ผมก็จะปิดเทอมแล้วนะครับใครปิดเทอมมั่งใครปิดเทอมแล้วว่าง คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น EP 2แล้วไม่ได้เล่นนานเลยภาค2อะ มาแล้วเราเดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนเดี๋ยว เสียงแบบไม่ได้ยินใครพูดอะไรเลย เดี๋ยวผมขอตั้งค่านี้แป๊บนะ เสียง นี่ระดับเสียง ปานกลางก็แล้วกัน จะได้ไม่ต้องดังนะ โอเค ไปเลย เราจะมาเล่นกันเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับ ผมเลเวล27แล้ว เห็นซ้ายล่างไหมผมเลเวล27แล้วเห็นไหมมีเงินก็1.6 ล้านนะครับ ผมมีอะไรบอก ผมเลเวล27แล้วแต่ผมยังไม่พอนะครับ ผมยังอยู่ดาวสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โห กว่าจะมาถึงได้ใช้เงินเท่าไหร่เลยมั้ย รู้ไหมครับทุกคนประมาณ10 ล้านอ่ะโอ้โห นาโอ้โหเก็บกว่าโอ้โหจะได้นานมากเลยนะครับโอ้โหอุตส่าห์มาได้ตั้งไกลมากเลยนะครับก็คือด่านเนี้ยมันแพงมากเลยนะมันอยู่ในยอดเขาอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหมผมอยู่ด่านที่10แล้วทุกคนโอ้โหกว่าจะปลดล็อกมาได้ฟาร์มทั้งปีอะบอก อาจจะฟาร์มมาด้วยนะครับไม่ใช่แค่ไม่ได้เล่นเกมเลยนะมาเดี๋ยวเรากระโดด ช่วยด้วย แล้วผมกดอันนี้ใหม่นะครับสแมกดาวนะการพุ่งไกลไปการพุ่งไป ติดกระแพงอ่ะเนี่ย ตัวยืดตัวยืด ระวังด้วย ผมไปค้นหาใน Google แล้วนะครับว่าเวลาจอซ่าสีขาวมันจะมีจออีกนะมันเป็นจอผีอ่ะเหมือนแบบเราตายแล้วอ่ะ ไม่ เจ็บไปทั้งหัวใจ ตีลังกา ช่วยด้วยช่วย ตาย เละ โอเค ไป <coughs> ผมร้องเพลงอันนั้นเป็นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังนะ โอ๊ยโทรศัพท์เริ่มพังแล้ว เออ จะได้ จงแม่นก็กา จงมาใจมาเจ็บ สลีบอบี้มาแม่นหัวใจเถอะแน่เจ้า ร้องเป็นแค่นี้แหละครับ เออโคก ก็ยังไม่เจอจอวิงเลย แต่แล้วผมต้องไปด่านที่ 3 ในโลก 3 ดิ เอ๊ะ อุ้ย เจอแล้ว ทำไมมันซ่าอย่างเงี้ย ผมนึกว่าจอขาวเมื่อกี้ เละตุ้มเป๊ะ เฮ้ย ผม <laughs> กาขาเลย มาเดี๋ยวจะมาด่านต่อไปนะ เป็นด่านสูงๆหน่อย เดี๋ยว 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 นี่ด่านนี้เลยครับ กระทบแรงมากเลยนะ ผมบอกเลยอันนี้ ได้ยินผมพูดไหม <laughs> กลัวไม่ได้ยิน กรอบแน่ ก๊อปแน่ เออ โอ้โห ก๊อปเลย ฟังเสียงดีๆนะทุกคน เนี่ย มันก็มีเสียงอยู่นะทุกคน เออ ไม่ได้แค่มีเสียงแต่ผมพูดอย่างเดียวนะ มีเสียงอยู่ เอ๊ะ ทำไมมันน้อยอะ เอามันน้อยอะ อ๋อ นี่ไง 111 แล้ว นั่น ท่านยมทูต พาผมขึ้นสวรรค์หน่อย เอะ เฮ้ย อ๋อ สงสัยร่างกายเรายังขยับอยู่ น่าจะเป็นกระตุ้นหัวใจหรือเปล่า <laughs> ไปต่อ อ้าว สะดุด ลื่น น้ำแข็งมันลื่นแล้วนะ เละ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อะไร ตกใจ นึกว่าเป็นกระผมทะลุแมป โอ้ย ตกใจหมดเลย ดูตอนแรกทุกคนเห็นปะ เหมือนผมทะลุแมปเลยอะ อุ๊ย เอ้า มันกระตุก มันกระตุกจัง ไป อื้อ อื้อ วันนี้ก็จะไม่เล่นอะไรมากนะ แค่มาเล่น เพราะผมไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว เอ๊ะ เอ้ย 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 ค้าง ค้างอีกแล้ว ค้างตลอดเลย ไม่เอาดีกว่า ด่านธรรมดาเนี่ยนะ ด่านธรรมดาก็ดีละ ด่าน 10 สูงที่สุด มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง หวานเจี๊ยบเลย โอ้ย เดินก็ไม่ไปอีก โทรศัพท์ผมเริ่มพังแล้วเนี่ย โอ้ย ผมต้องใช้กำลังจริงๆ เลย มา โอ้ คอฉันใกล้จะหลุดแล้ว เอ๊ะ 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 ตื้อตื้อตื้อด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 ื้อตื้อตื้อตื้อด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 ื้อ เฮ้ย ทำไมรอบนี้มันเล่นกระตุกจัง ใครอยากกินขนม ใครอยากกินลูกชิ้น อุ้ย อันต่อไปแรงโน้มถ่วงตั้งเลเวล 45 เลยอะ ผมต้องทุบมันมันถึงจะหายอะ เวลากระตุกอะ เวลามันกดแล้วมันไม่เดิน ก็ขออภัยนะทุกคน พอดีว่าโทรศัพท์ เนี่ย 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 ดูดิ มันไปกดเองอะ โทรศัพท์ใครเป็นอย่างนี้บ้างครับ เล่นอยู่ดีๆ มันไปกดมั่วซั่วเลยนู่น ไป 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 ฮะ เต้ เต้ เอ๊ะ ช่วยด้วย เออ กางเกงหลุดตูดเลย เออ เจ็บไปทั้งหัวใจ RIPKJ โอเค มันไม่มีจุดเลยนะครับ มันก็สูงสุดก็น่าจะเป็นจุด 10 แล้วแหละ มันไม่มีจุด 11 อาจจะต้องใช้กำลังหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะ เพราะว่าโทรศัพท์ไม่ค่อยดีแล้ว เออ อุ้ย คอหักเลย คอหักเลยเมื่อกี้ ก๊อปเลย ก๊อปเลยเมื่อกี้ คอหักเลย พูดก็ไม่ไป แง่ แง่ แม่ช่วยหนูด้วย แม่ ผมจะตายแล้วแม่ แม่บอก ไม่เป็นไรลูก ไปขึ้นสวรรค์ เดี๋ยวไปเจอกันในสวรรค์นะลูก ครับแม่ เอ๊ะ ทำไมตัวอ่อนอย่างนั้นน่ะ เอ๊ะ วิ1,900,000มีเงิน1,900,000ทุกคน คือมันกระโดดแรงมากอะ ตรงน้ำแข็งนี่แหละมันแดง มันแดงเลย มันแรงเออมันแรงมากตัวน้ำแข็งอะ เนี่ยตรงน้ำแข็งอะเออคอหักเลย คอหักเลย เนี่ยตัวน้ำแข็งมันแรงมากครับกระทบทีเดียวแบบ โหหลายร้อยเลยนะ โอ้ยโทรศัพท์เป็นไรเนี่ย เอ้ยงั้นเลยอย่างนั้นเลยลูกพ่อลูกพ่ออย่างนี้สิลูกพ่อของแท้ อย่างนั้นแหละ อุ้ยหญ้านิ่มมากเลย ไม่ชอบหญ้า นิ่มมาก เออ ดูตูใส่ดุกดิกดุกดิกเลย <laughs> ไป เดินสิ เดินดีโอ้ย เดินก็ไม่ไป ขอโทษนะครับทุกคน เอ้ย เอ้ยคอหัก12 ชิ้นเองเหรอ ไม่โกเลม ยังไม่เจอจอวิ่งเลยอ่ะ มัน โอ้ยโทรศัพท์เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวถ้าโทรศัพท์ผมพังแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกช่องหนึ่งนะผมจะสร้างช่องใหม่นะ จะเป็นช่องเป็นรูปเคอ่ะ พื้นหลังสีน้ำตาลนะ ก็ไปดูกันได้นะเพราะผมจะลงคลิปใหม่ เดี๋ยวผมจะซื้อ iPhone 10 10 มานะ ได้ลื่นมากเลย แต่อาจจะมีแยกกระตุก นิดหน่อยนะเบื่อ ช่วยด้วย ลุงเกอร์ช่วยผมด้วยลุงเกอร์ เอ้ยวิ่งอ่ะ เออวิ่งแต่ทำไมจอมันไม่ขาวอ่ะ ผมได้ยินเสียงวิ่งอ่ะ ทำไมจอมน่าจะโหลดไม่ทันนะเออน่าจะโหลดไม่ทัน เออ เออจอวิ่งพูดปุ๊บมาปุ๊บ <laughs> แขนหักขาหัก จงไม่เห็นกับเธอเงินจงไม่ใจไม่จีบ ว้าว จอม่วงเลยทำไมมันสว่างจังเลยอะเมื่อกี้ มันน่าจะไปผสมกับจอวิ่งแน่เลย จอสีขาวเห็นไหมทุกคนไม่แก้ม่วงเลยแล้วตัวผมกลายเป็นสีฟ้าเลยหัวก็ขาวเหมือนเดิมนะ ผมจะเจอจอผีไหมเนี่ยเหมือนแบบสมองแห้งเหี่ยวตายอ่ะ ผมก็เคยเล่นแล้วผมเจอจอนั้นอ่ะ ก็คือหัวกระทบน้ำแข็งอะไรเงี้ยแรงๆอ่ะ ไม่ได้กระทบหินกระทบหินก็เกิดนะ เออ แต่ว่าอาจจะยากหน่อย แต่น้ำแข็งอ่ะ โอกาสมันเพิ่มขึ้นเนี่ยนั่นเบอร์อย่างเงี้ย มีโอกาสเกิดนะ บางทีอาจจะเน็ตก็ไม่ดีนะ อุ้ยเร็ว149แล้วอ่ะ แม่ คุณไม่ทราบค่ะ คุณต้องการซื้อ iPad ไหม ผมไม่อะครับเพราะผมมี iPhone 14 Pro Max แล้ว iPhone 16 ก็จะใกล้จบคลิปแล้วนะครับ ก็ไม่มีวัน ก็ไม่มีคลิปว่าคลิปนี้ คลิปนี้ก็ไม่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็โอเคแล้วก็สรุป ลิ้นผมพันเลยเมื่อกี้ <laughs> ลิ้นผมพันเลยอ่ะ ไปต่อนะครับ เมื่อกี้ก็ขออภัยนะบัด อุ้ยคอหัก ขออภัยนะ คนอื่นอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะ แต่ก็ขออภัยนะครับพอดีว่า <laughs> ผมอยากพูดเล่นเลย <laughs> ไม่มีอะไรทำนะช่วงนี้ ได้แต่เล่น เล่นแล้วก็เรียนหนังสือ เกือบแล้วโอ๊ย ขาเกี่ยวไปทีนึง เอ๊ะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 มามา มามา มามาช่วยดูด้วย เออ กิ้งตกลาวา โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ bye bye แต่ก่อนจะลาไปเดี๋ยวขอจะมาจบท่าสวยๆตอนวันนี้หน่อย แบบหัวโขกเต็มๆมาจบท่าสวยๆตีลังกา กระทบ ไป อย่าหยุด อย่าหยุด เอออย่างนั้นแหละ เออ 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 ช่วยด้วย หมูเด้งเออหมูเด้งหมูเด้งอะไรหมูเด้งอะไร เอ๊ะ นี่คือกระดูกหักเยอะที่สุดในคลิปนี้ เท้าหักเลย เท้ากระดิ่งกุกกิ๊กเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะ แล้วก็กดแชร์นะครับ ไม่ต้องแชร์ก็ได้นะ <laughs> แล้วก็กดติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ bye bye ใครไม่กดไลค์ไม่กดติดตามคลิปนี้ คนนั้นก็ระวังเป็น เกย์แต่ถ้าคนไหนกดไลค์คลิปนี้ ต้องก็คือเป็น พระเจ้า